ต่อกันที่สโมสรไลออนภาค สามหนึ่งศูนย์ ดี นะคะได้จัดโครงการค่ายเยาวชนครั้งที่ สี่ เพื่อพัฒนาจิตใจให้เข้มแข็ง แยกแยะสิ่งชั่วดี กล้าปฏิเสธและละเว้นอบายมุข พลเอกพิจิตร กุลวณิช องคมนตรีเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมโครงการค่ายเยาวชนครั้งที่ สี่ ณ ค่ายลูกเสือวาสนาดีรีสอร์ทอำเภอเมืองราชบุรี โดยมีนายชวนชื่นบุญญานุศาสตร์ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี พร้อมด้วยสมาชิกสโมสรไลออนภาค สามหนึ่งศูนย์ ดี ร่วมให้การต้อนรับทั้งนี้การจัดโครงการดังกล่าวจัดขึ้นระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสาม กุมภาพันธ์นี้นะคะ โดยมีเยาวชนเข้าร่วมจำนวน สองร้อย คน นายอำนวยสุภวารพงศ์ผู้ว่าการไลออนสากลภาค สามหนึ่งศูนย์ ดี กล่าวถึงวัตถุประสงค์ของการจัดโครงการดังกล่าวว่าค่ายเยาวชนนี้เป็นการจัดกิจกรรมโครงการค่ายเยาวชน ซึ่งครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งที่ สี่ ซึ่งเกิดจากนโยบายของสมาคมไลออนสากล ในโครงการแลกเปลี่ยนเยาวชน โครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตเยาวชน โครงการต่อต้านยาเสพติด โครงการ Lions Quest โดยการนำเด็กเยาวชนเข้ารับการอบรมเพื่อพัฒนาจิตใจให้เข้มแข็ง แยกแยะสิ่งชั่วดี กล้าปฏิเสธและละเว้นอบายมุขทั้งหลายอีกทั้งยังนำไปสู่การขยายผลต่อเพื่อน ญาติพี่น้องให้มีการดำเนินชีวิตอยู่ในศีลธรรม จรรยา เป็นเยาวชนที่ดีของสังคม พ่อแม่ ครูอาจารย์ และเติบโตเป็นพลเมืองดีต่อไปในอนาคต ซึ่งเป็นกำลังสำคัญของประเทศชาติต่อไปอีกด้วย
พลเอกพิจิตร วริศ องคมนตรี โครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตเยาวชน โดยเหตุผลดังกล่าว กระผมในฐานะอันตรายต่างๆซึ่งจะเกิดขึ้นกับเด็กและเยาวชน จึงจัดสัมมนากิจกรรมโครงการค่ายเยาวชนครั้งที่สี่ขึ้น
ค่ะท่านนายกสโมสรไลออนส์สามพันโพแก้วค่ะ